สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากิน แนวสมแนวแซ่บนะพี่น้องจ้ามะขามแช่อิ่ม บักม่วงแช่อิ่ม องุ่น มะม่วงเบาดองเกลือละกะมะขามอบแห้งหนึบหนับหนึบหนับนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้หล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อมา องุ่นจ้ะ น้ำจิ้มพริกเกลือนะพี่น้องแซ่บ เอา แซ่บน้ำลายแตกไปนำกันจ้ะ เปรี้ยวอมหวาน ไร้เม็ดจ้ะ กระปุกพริกเกลือ ส่วนอีแม่กิน อีแม่บอกว่าบ่ไหว แค่เห็นกะเค็ดแขวแล้ว มะม่วงเบาดองเกลือจ้ะ นอกน้ำแข็งใส่น้ำเปล่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันจะค่อยฟูขึ้นแล้วก็กรอบ แซ่บ เฮ็ดกับแจ่วปลาแดกยังแซ่บด้วยจ้ะ อัน แม่งยังนี่บินกันเลย ฝักใหญ่ฝักยาวจ้ะ ฝักอวบดี องุ่น ส้มแซ่บดี ฟังเสียงพี่น้อง มันกรอบด้วยจ้ะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งกรอบนะคะ เผ็ดแข้ว เป็นมะขามแช่อิ่ม ฝักใหญ่ฝักยาวเด้อ ฝักอวบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย หนึ่งถุงเนี่ย ขนาด 800 กรัมนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ 800 กรัม 150 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจ้ะ กรอบ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ฝักใหญ่ฝักยาว แล้วก็เป็นบักขามที่เก็บสดจากต้นนะคะพี่น้อง แล้วก็มาปอกเปลือกด้วยมือของคนนะคะ แล้วก็แช่อิ่มค่ะ คนท้องกินได้นะพี่น้อง แซ่บการันตีได้ ลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำ บ่แม่นซื้อซ้ำทีละถุงนี่พี่น้อง ห้าหกถุงเป็น 10 กว่าถุงจังซี้นะ เพราะว่ามันอร่อยจริงค่ะ คอนเฟิร์มเลยพี่น้อง ฝักใหญ่ฝักยาว เปรี้ยวอมหวานไม่จกตาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นแล้วต้องตะลึง รสชาติก็อร่อยจ้ะ สองถุงส่งฟรีแบบโอนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะมีมะม่วงเบา แล้วก็มะขามอบแห้งนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อ คละกันได้ เบิ่งเนื้อมัน เห็นบ่ อวบๆ สีเหลืองทองแบบในคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสีน้ำตาลเด้อจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาต้มนะพี่น้อง แล้วเราก็ใช้น้ำตาลนะพี่น้อง คนท้องสามารถกินได้เลย ไม่อันตราย บักม่วงแช่อิ่ม กินปานเป็นแม่มาน ปานคนท้อง ไร้เม็ดจ้ะ กินง่ายไม่ต้องคาย มะขามอบแห้ง นั่งกินเล่นก็ได้ แซ่บ หนึบหนับ หนึบหนับ กรอบมาก กินเบิดนี่คงสินอนในห้องน้ำนะ แมงอีหยังบุ เปิดห้องไว้ คนละอารมณ์เลยจ้ะ ทั้งหมดเนี้ยคนละอารมณ์เลย บักม่วงเบาอะ ดองเกลือนะพี่น้อง เขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ แล้วก็มันกลิ่นออกคือจั่งเหล้านิดๆนะพี่น้อง แต่จริงๆมันไม่มีเหล้านะคะ ไม่ได้ดองใส่เหล้านะพี่น้อง มันเป็นดองเกลือนะพี่น้อง ดองนานๆ ยิ่งดองนานๆ กลิ่นก็เริ่มมากขึ้นนะพี่น้อง วิธีการกินมะม่วงเบาดองเกลือให้มันอร่อยพี่น้อง เอาออกมามันเนาะ ใส่น้ำแข็ง เทน้ำเปล่าใส่ แล้วก็แช่ไว้ แช่ไว้ สิกินกะจับซาวๆขึ้นแล้วก็จิ้ม แต่ว่าถ้าจิ้มกับ กินกับแจ่วปลาร้าจะอร่อยมากนะคะ ตื่นซื่นหายเมื่อยจ้ะ เข็ดแข้ว คนละอารมณ์มาก น้ำลายแตก มะขามอบแห้ง อร่อยจ้ะ กินง่าย หนึบหนึบหนับหนับ ไร้เม็ด ไม่มีน้ำผึ้งนะคะ ใครที่ไม่ชอบน้ำผึ้งหรือแพ้น้ำผึ้งกินได้ค่ะ อร่อย สบาย เฮ็ดงานอยู่กะตักมากินได้เลย ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือก็ได้นะคะ อร่อย ผู้ใดอยากแซ่บ อยากตะลึงในฝักใหญ่ฝักยาวแบบอิหล่าพากินนะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ย้ำว่าเปรี้ยวอมหวานด้วยพี่น้อง ฝักใหญ่ฝักยาวนะคะ แล้วก็กรอบ สีเหลืองทองนะคะ นี่ ใหญ่ยาวทุกถุงเด้อพี่น้องเด้อ ขนาด 800 กรัมนะคะ ราคา 1 ถุงอยู่ที่ 150 บาท 2 ถุง 290 บาท ส่งฟรีเฉพาะโอนนะคะ แล้วก็มะม่วงเบานะคะ 500 กรัม ราคา 140 บาท มะขามอบแห้ง 500 กรัม ราคา 130 บาทเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสามารถคละกันได้ 2 ถุงก็ส่งฟรีนะคะ สำหรับคนที่โอนเงินเด้อ ผู้ใดสนใจอยากจะลองกินมะขามแช่อิ่มเกรดเอของอิหล่าพากินนะคะ มะม่วงเบาแล้วก็มะขามอบแห้งนะคะ กะทักแชทเข้ามาหรือแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปเด้อ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า